เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองแขน 3 ส่วนนะคะ ตัวผ้าจะเป็นสีพื้น เป็นผ้าชีฟองแล้วก็มีซับด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นตีเกล็ดทั้งด้านซ้ายแล้วก็ขวาเลย ส่วนกลางลำตัวนะคะ เราจะตัดต่อกับผ้าลูกไม้เนื้อทอนะคะ ตัวนี้จะแต่งทริมทั้งตัวเลย ที่แขนก็มีตีเกล็ดนะคะ แล้วก็ใส่ลูกไม้ฉลุเข้าไปเหมือนกัน ส่วนด้านในจะเป็นการล้างถ่วงเน็ตนะคะ ปลายแขนก็จะใส่แบบสบายๆ ไม่รัดมาก แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาก็ยังเป็นทรงถ่วงเหมือนกัน ด้านหลังก็จะปล่อยเป็นผ้าพื้นเรียบๆนะคะ มีหยดน้ำแล้วก็กระดุมหุ้ม1เม็ด ส่วนคอเนี่ยเราก็เอาเชิงลูกไม้มาเล่นแล้วก็รูดระบาย จะรับกับตัวทิมที่เสื้อนะคะ ตัวนี้มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีชมพูบานเย็น แล้วก็สีเขียวนะคะ ตัวนี้จะใส่ทับด้านในก็ได้นะคะ เนื้อลูกไม้ตัวนี้ไม่ได้หนามาก คอกว้างกำลังดีค่ะ มาทั้งหมด 6 ไซส์เหมือนเดิมนะคะ S M L XL 2X แล้วก็ 3X นะคะ ถึงรอบอก